สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คนไทยมีความแนบแน่นกับคนจีนและคนญี่ปุ่นมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยก่อน สำหรับคลิปนี้นานาความคิดขอเสนอประเด็นจากควอร่าที่มีคนต่างชาติถามว่า คนจีนและคนญี่ปุ่นดูถูกไทยหรือไม่ เรามาลองฟังกันดูนะคะว่าฝรั่งแต่ละคนเขาจะคิดยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ มากันที่คอมเมนต์แรกค่ะ สิ่งสำคัญคือต้องหลีกเลี่ยงการสรุปหรือสันนิษฐานอย่างกว้างๆ เกี่ยวกับกลุ่มคนใดๆ ตามสัญชาตญาณหรือชาติพันธุ์ของพวกเขา แม้ว่าอาจจะมีทัศนคติเหมารวม หรืออคติอยู่ในวัฒนธรรมต่างๆ แต่ก็ไม่ถูกต้องหรือยุติธรรมที่จะกล่าวว่าคนจีน ญี่ปุ่น หรือกลุ่มอื่นๆ ดูถูกคนไทย หรือประเทศไทยในฐานะประเทศหนึ่ง สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักว่าบุคคลมีความหลากหลายและมีมุมมอง ความเชื่อ และทัศนคติ ที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง แม้ว่าอาจมีบางกรณีของการเลือกปฏิบัติหรือทัศนคติเชิงลบต่อผู้คนจากประเทศอื่น แต่ก็ไม่ได้เป็นตัวแทนของประชากรทั้งหมด สิ่งสำคัญคือต้องเข้าหาแต่ละคนในฐานะปัจเจกบุคคล และไม่ตัดสินพวกเขาตามแบบเหมารวมหรือลักษณะทั่วไป หากคุณมีข้อกังวลหรือประสบการณ์เฉพาะที่เกี่ยวกับหัวข้อนี้ วิธีที่ดีที่สุดคือพูดคุยอย่างเปิดเผย และให้ความสำคัญ และให้ความเคารพกับบุคคลจากภูมิหลังที่แตกต่างกัน เพื่อความเข้าใจมุมมองของพวกเขาให้ดีขึ้น และส่งเสริมความเคารพและความเข้าใจซึ่งกันและกัน คอมเมนต์ต่อมา แน่นอนว่าแต่ละคนมีความแตกต่างกัน แต่รูปแบบขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของตัวเอง ไม่ใช่ในฐานะชาวอเมริกันเชื้อสายไทย คอมเมนต์ต่อมา แน่นอนว่าแต่ละคนมีความแตกต่างกัน แต่รูปแบบขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของตัวเอง ในฐานะชาวอเมริกันเชื้อสายไทยจีน ชาวจีนจำนวนมากจะมองว่าฉันเป็นพี่น้องชาติพันธุ์ที่สาบสูญไปนาน สูญหายไปจากการอพยพหลายชั่วอายุคน แต่ยังคงมองว่าฉันเป็นคนจีน เนื่องจากในทางเทคนิคแล้ว เชื้อชาติของฉันเป็นเช่นนั้น พวกเขามองว่าประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ครอบครัวของฉันตัดสินใจย้ายไปเมื่อนานมาแล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรไปมากกว่านั้น นอกจากนี้ยังช่วยให้ฉันมีครอบครัวในประเทศจีน ที่ได้พูดคุยและเยี่ยมเยียนเป็นครั้งคราว คนญี่ปุ่นไม่สนใจหรือสนใจประเทศไทยเป็นอย่างมาก คนที่ไม่แยแสโดยทั่วไปมักไม่ค่อยพูดอะไรมาก แต่ฉันเคยได้ยินคำดูถูกเชื้อชาติที่ปกปิดบางๆว่าคนไทยพื้นเมืองสามารถมีตาโตได้อย่างไร ฉันมีผู้ชายชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งที่พยายามดูถูกชาวจีนในประเทศไทยที่พูดภาษาไทยเพียงภาษาเดียว ไม่เหมือนชาวจีนโพ้นทะเลและคนอื่นๆในมาเลเซียหรืออินโดนีเซีย ฉันหุบปากเขาอย่างรวดเร็วเมื่อฉันอธิบายเหตุผลว่าทำไมประเทศไทย ทำให้ง่ายต่อการดูดซึม และในฐานะที่พูดภาษาไทยได้เพียงภาษาเดียว เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะดูถูกคนอื่นมากนัก คนที่ไม่สนใจเมืองไทยมากๆ มักจะเล่าให้ฟังถึงการมาเมืองไทยว่าชอบทานอาหารไทยอย่างไร และอยากกลับไปอีก ฉันได้พบกับผู้หญิงที่แต่งกายด้วยชุดไทยสมัยใหม่ ตอนที่ฉันอยู่กรุงเทพ และปรากฏว่าเธออาศัยอยู่ในประเทศไทยมานานสิบปีแล้ว ภาษาไทยก็เป็นหนึ่งในภาษาหลักที่ต้องเรียน ตามที่เพื่อนร่วมงานของฉันเคยเรียนวิทยาลัยภาษาต่างประเทศในโตเกียว เธอเรียนภาษาไทยในระดับปริญญาและค่อนข้างดีด้วย คอมเมนต์ต่อมา คนจีนดูถูกประเทศไทยไหม ไม่เลย เมื่อพิจารณาว่าประมาณ สามสิบสอง ล้านคน หรือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยมีเชื้อสายจีนบางส่วน รวมถึงอดีตนายกรัฐมนตรีและสมาชิกรัฐสภาส่วนใหญ่ด้วย เช่น ผู้ก่อตั้งราชวงศ์จักรีที่ครองราชย์ในปัจจุบัน ประเทศไทยก่อตั้งโดยรัชกาลที่หนึ่ง เกิดทองด้วง ซึ่งมีเชื้อสายจีนบางส่วนสืบทอดมาจากแม่ดาวเรือง จริงๆแล้วคนจีนส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับประเทศไทยมากนัก จึงจะสามารถแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ ไม่กี่คนที่พูดเป็นส่วนใหญ่ว่าคนไทยเชื้อสายจีนเข้ากับวัฒนธรรมไทยสมัยใหม่ได้อย่างไร และวัยรุ่นส่วนใหญ่พูดแต่ภาษาไทยในปัจจุบัน ซึ่งค่อนข้างน่าประทับใจและพูดได้ว่าการบูรณาการสังคมไทยได้ดีเพียงใด จึงสามารถซึมซับความหลากหลายต่างๆมากมายได้ วัฒนธรรมและเชื้อชาติ เป็นหนึ่งเดียวอัตลักษณ์ไทย ส่วนคนญี่ปุ่นอาจจะไม่ค่อยรู้จักประเทศไทยมากนัก แต่ก็สงสัยและบางทีอาจจะไปเที่ยวที่นั่นสักวันหนึ่ง เพื่อเป็นสถานที่พักผ่อน เห็นได้ชัดว่าตอนนี้อาจมีคนวิตกจริตและหัวรุนแรงทางเชื้อชาติในจีนและญี่ปุ่นต่อประเทศไทย แต่คนเหล่านี้เป็นเพียงชนกลุ่มน้อยและมีอยู่จริงในทุกประเทศทั่วโลก ไม่ใช่แค่จีนหรือญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมา ไม่เลย เมื่อไม่นานมานี้ฉันยังคงศึกษาอยู่ที่สหรัฐอเมริกา และในเวลานั้นฉันไม่รู้ภูมิศาสตร์และประชากรศาสตร์ในเอเชียมากนัก หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีชาวเอเชียเพียงไม่กี่คนในแผนกของฉันที่สามารถไปเที่ยวด้วยได้ วันหนึ่งเพื่อนร่วมชั้นชาวอเมริกันผิวขาวคนหนึ่งมาหาฉันและบอกฉันว่ามีนักเรียนไทยเชื้อสายจีนคนหนึ่งเข้าคิว เธอบอกว่าฉันสามารถคุยกับเธอและทำความรู้จักกับเพื่อนได้ ฉันคิดว่าในสายตาเพื่อนร่วมชั้นชาวอเมริกันของฉัน สาวไทยคนนั้นคงไม่ต่างจากฉัน ดังนั้นเราจึงเป็นเพื่อนกันได้อย่างแน่นอน ฉันก็คิดอย่างนั้นเช่นกัน พอได้เข้าไปหาสาวไทยคนนั้นด้วยความตื่นเต้นแล้วพูดว่า นี่ห่าว ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเขินอาย และฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น โชคดีที่ผู้หญิงคนนี้เข้าใจภาษาจีนกลางขั้นพื้นฐาน จริงๆแล้วตอบกลับด้วยคำว่า นี่เห่า ไม่กี่วินาทีต่อมา เธอก็อธิบายแม้ว่าพ่อแม่ของเธอจะพูดภาษาจีนได้ แต่เธอก็แทบจะไม่สามารถพูดบทสนทนาพื้นฐานได้ จนกระทั่งถึงเวลานั้น ฉันพบว่าจีนไทยมีความแตกต่างกัน ก่อนการสนทนานั้น ฉันมีเพียงความประทับใจที่คลุมเครือมากเกี่ยวกับประเทศไทยและคนไทย ประมาณว่าคนไทย กัมพูชา และเวียดนาม ต่างก็มีความคล้ายคลึงกับพวกเราชาวจีน สิ่งเดียวที่แตกต่างคือพวกเขารวยกว่าหรือจนกว่า แน่นอน จากมุมมองทางพันธุกรรม มานุษยวิทยา และวัฒนธรรม สิ่งนี้ไม่เป็นความจริง อย่างไรก็ตาม ฉันยังรู้สึกว่าไทยอยู่ใกล้ตัวเรา เนื่องจากมีชนกลุ่มน้อย ชื่อได ซึ่งมีสายเลือดใกล้ชิดกับไทย ประเทศจีนมีกลุ่มชาติพันธุ์ ห้าสิบหก กลุ่ม และกลุ่มชาติพันธุ์ได ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่โดดเด่น แม้ว่าคนในประเทศจำนวนมากไม่มีเพื่อน กลุ่มชาติพันธุ์ได แต่สไตล์การเต้นรำและการแต่งกายของได ก็ได้รับความสนใจจากสื่อเป็นอย่างมาก นั่นคือที่มาของความคุ้นเคยนี้ โดยทั่วไปแล้ว คนจีนมีทัศนคติเชิงบวกต่อไทย เนื่องจากเราทราบว่าคนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ อ่อนโยน และยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ล่าสุดชาวเน็ตชาวจีนได้ตระหนักว่าคนไทยจำนวนมากไม่ชอบคนจีน และยังดูถูกคนจีนอีกด้วย เช่น พวกเขาคิดว่าสินค้าไทยดีกว่าสินค้าจีน ซึ่งเรารู้ว่าลำเอียง และลำเอียง อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้ไม่ได้กระตุ้นให้เกิดความโกรธเคืองในหมู่ชาวจีนมากนัก เราแค่มองว่ามันเป็นเรื่องตลกเท่านั้น คนจีนส่วนใหญ่ยังคงรักประเทศไทย เนื่องจากเป็นจุดหมายปลายทางที่ใกล้และง่ายที่สุดในการเดินทาง และประหยัดที่สุด คอมเมนต์ต่อมา ฉันเป็นคนไทย ฉันภูมิใจในบ้านเกิดของฉัน ฉันภูมิใจในความเป็นไทย ฉันไม่เคยรู้สึกดูถูกต่อกลุ่มชาติพันธุ์ใดๆ เชื้อชาติไม่เกี่ยวข้องกับการคิดเชิงตัดสินใจ คอมเมนต์ต่อมา ฉันไม่รู้ว่าฉันสามารถสรุปความรู้สึกของคนทั้งกลุ่มต่ออีกกลุ่มหนึ่งได้ โดยเฉพาะคนกลุ่มใหญ่และหลากหลายพอๆกับคนจีน นอกจากนี้ยังมีคนหัวรุนแรงในทุกกลุ่มชาติพันธุ์ แต่โดยปกติแล้วพวกเขาไม่ได้เป็นตัวแทนของคนส่วนใหญ่ ฉันคิดว่าโดยทั่วไปแล้วมีคนจีนที่มองว่าคนไทยและวัฒนธรรมน่าสนใจ มากกว่าคนที่คิดว่าคนไทยด้อยกว่า ในแต่ละปีมีชาวจีนเดินทางมาประเทศไทยหลายแสนคน คอมเมนต์ต่อมา แม้ว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศในเอเชีย แต่ฉันก็ไม่รู้เรื่องนี้มากนัก ก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องดูถูก และวัยรุ่นญี่ปุ่นหลายคนที่ฉันรู้สึกแบบเดียวกัน เพราะเรารู้เรื่องนี้น้อยมาก คอมเมนต์ต่อมา คนจีนไม่ดูถูกประเทศใดตราบใดที่มีเกียรติ วัฒนธรรมของเราไม่มีการเลือกปฏิบัติ ไม่เลย เราไม่ดูถูกไทย ฉันหวังว่าฉันจะมีเพื่อนสาวชาวไทยสักวันหนึ่ง แต่พวกเขาดูชวนฝันมาก จริงๆแล้วฉันเป็นคนที่กลัวพวกเขาดูถูกจีนจริงๆ คอมเมนต์ต่อมา ฉันพบว่ามันยากที่จะจินตนาการถึงคนญี่ปุ่นหรือคนจีนที่กำลังมองหาประเทศไทย เพื่อรับโอกาสทางการศึกษาหรือคำแนะนำด้านนโยบายทางการทหาร เศรษฐกิจ ดังนั้นในแง่นั้น ฉันคิดว่าโดยทั่วไป คนจีนและคนญี่ปุ่นไม่คิดว่าคนไทยมีความเท่าเทียมกัน แบบเดียวกับที่คนไทยรู้สึกกับลาวและเขมรนั่นแหละ ฉันคิดว่าพวกเขาทำ ถือว่าประเทศไทยเป็นสถานที่ที่น่าไปเยือน ผู้คนใจดี มีอัธยาศัยดี และมีน้ำใจ ดังนั้นฉันจะไม่พูดว่าพวกเขามีความคิดเห็นเชิงลบอย่างแน่นอน มากกว่าพอดีแต่ไม่ดีพอสำหรับลูกสาวของฉัน แน่นอนว่าในแง่นั้นพวกเขาคงดูถูกชาวตะวันตกเช่นกัน มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ คนจีนแผ่นดินใหญ่รุ่นใหม่บางคน ดูถูกคนไทยจากประสบการณ์ของผมเอง แม้ว่านี่จะเป็นข้อยกเว้นมากกว่าก็ตาม ในกรณีของคนญี่ปุ่น ส่วนใหญ่ไม่สนใจคนไทย เว้นแต่จะมีเพื่อนชาวไทยและเคยเดินทางหรือใช้ชีวิตในประเทศไทยในฐานะชาวต่างชาติมาก่อน ก็จบกันไปแล้วนะคะที่มีคนต่างชาติถามว่า คนจีนและคนญี่ปุ่นดูถูกไทยหรือไม่ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ